พรปู่ทองอินหนุ่มเมืองช้างนะครับล่องน้ำแดง พบกับพรครูบาแม็กนะครับพรครูบาแม็กอยู่ล่องน้ำน้ำเงินนะครับตอนนี้ ยกใบพายอยู่ครับตอนนี้กำลังยกใบพายอยู่ หัวเรือยังไม่เท่ากันครับหัวเรือยังไม่เท่ากัน หนึ่งเดียวนะครับเข้าชิงชนะเลิศออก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 มาแล้วรอบรองชนะเลิศล่องน้ำแดงปู่ทองอินหนุ่มเมืองช้างครับแรงขึ้นมาตอนนี้สับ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 จะหนีพ้นหรือเปล่าพรครูบาแม็กจี้มาจะติดจี้มาจะติดว่าไงว่าไงจะทันหรือไม่ทัน หนุ่มเมืองช้างแรงขึ้นมาหนุ่มเมืองช้างแรงขึ้นมาพรครูบาแม็กจี้มาจะติดจี้มาจะติดจี้มาจะติดจะทันหรือไม่ทันว่าไงพรครูบาแม็กเหลืออีก50 เมตรสุดท้ายพรครูบาแม็ก หนุ่มเมืองช้างหนีหนุ่มเมืองช้างหนีพรครูบาแม็กจี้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 เข้าเส้นชัย ผลการตัดสินนะครับผลการตัดสิน ผลการตัดสินว่าไงครับผม
รอภาพถ่ายสักครู่นะครับรอภาพถ่ายสักครู่ ผลอย่างเป็นทางการนะครับผู้ชนะได้แก่ร่องน้ำน้ำเงินนครครูบาแม็กเข้าชิงในรอบต่อไป